โหทุกคนเราเจอจรวด <laughs> ว้าวว้าวได้เลย <laughs> ทำไมหน้าตาเป็นไง
ยังไม่เห็นจรวดเลย
นู่นไงจรวดนู่น สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็อยู่กับช่อง Milk เค ที Story Channel นะคะวันนี้มิวพาทุกคนมาที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งเมืองนาโรโดนี่ข้างหลังมิวเห็นไหมคะทุกคน มันเป็นจรวดค่ะส่งไปยานอวกาศข้างบนนู้นเลยดูโดมตรงนู้นกันอุ้ย <laughs> เวลาเข้านะคะเปิดอยู่ที่สิบโมงเวลาปิดอยู่ที่ห้าโมงแล้วก็ ปิดในที่นี้คือปิดการเข้าชมนะคะแต่ว่ายังเข้าชมได้จนถึงห้าโมงครึ่ง
ที่นี่เขา
เราจะเข้าไปในห้อง
지구에서는 백 킬로미터 불러볼까?
ฮะ
지구에서는 이렇게 되는 거고
อืม
지구 아닌 우주에서는 가만히 있는데.
อืม
아이씨, 지구에서는 얼마야? 지구에서는.
สี่สิบแปด โอ้
아! 야! 야, 돼지 됐냐 너?
ห้าสิบไม่ไม่ไม่
<laughs> ไปอยู่ดาวอื่นสิจะได้ไม่หนัก
ทุกคนนะห้าสิบแล้ว
자,
ไปอยู่ดาวอื่น
그러면 이제
เราจะไปหุยห้าสิบเราเป็นไปไม่ได้
달, 달, 달에, 달. 달에 가면 얼마야? 팔 킬로미터밖에 안 되네.
โอ้แค่แปดกิโลเอง
โอ้ยไปอยู่ดวงจันทร์แปด
팔 킬로미터.
ผอม
กิโล
ผอม
달, 달.
ฉันผอมแล้ว
อยู่
문, 문, 문.
ไม่ไม่ไป
그 다음에 어디로 가볼래?
ถ้าเราอยู่ในโลกหนักห้าสิบงั้นเราย้ายไปดาวอื่นกันเถอะไล่ยาวไปอยู่ดาวเสาร์
토성?
ว้าวไม่เอาอยู่ดาวเสาร์ไม่ได้แล้วหนักขึ้น
오십삼 킬로미터. 비슷하네.
<laughs> อยู่ดาวนี้ไหม
เงียบก็ขึ้นซองดิ
금성
วีนัส
사십육 킬로미터.
เราไปอยู่อุ้ยถ้าเราอยู่ดาววีนัสเราจะหนักสี่สิบหกไม่เอา
หนูว่าอยู่ดาวนี้ดีกว่า
ฟูสั่ง หกว่าไม่ได้อยู่ไม่ได้ที่นี่อยู่ไม่ได้
육십일 킬로미터.
ดาวนี้
เนปจูน
อ๋อของนี้ใช่นี่ดาวนี้
เนปจูนเนปจูนไม่เอา
เออสี่สิบกว่า เอง
목성이 제일 그거 하다.
คือบุกซองเหรอ
어.
จูปิเตอร์
백오십 킬로미터, 백이십 킬로미터.
ว้าวร้อยสิบเก้าไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เราไปอยู่ดวงอาทิตย์กันดิ
한 번 조그만해. 집, 아, 뭐야?
โอ
โอ้
태양?
โอ้
태양?
ถ้าอยู่ที่ดวงอาทิตย์ฉันจะหนัก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม
แสดงว่าดวงอาทิตย์หนักเยอะสุด
โอ้ my god ถ้าอยู่ดวงอาทิตย์เราจะหนักเยอะสุดเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์หนักแปดกิโล <laughs> ปิวไปเลยทุกคน
อ่ะพี่เมียวฝากฝากกระเป๋าหน่อยนั่นไงดูดิ
เครื่องพังคิมนั่งดิ
ดูดิ
หกสิบห้า โอ้ my god
พอพอเครื่องพัง
อยู่อยู่ที่อื่นไปอยู่ไปอยู่ดวงจันทร์ดิไปอยู่ดวงจันทร์ดิหนักเท่าไหร่
เครื่องนี้มันพัง เครื่องนี้มันพัง
ว้าวสิบเอ็ดกิโลอู้
เรื่องนี้มันพังความจริงแล้วอ่ะมันต้อง
นี่โลกของเรา นี่โลกของเราดูโลกของเราโลกของเราจรวดดาวเทียม
알아?
นี่คือเศษอะไร
우주에서 돌이 떨어지잖아. 운석, 운석.
อ๋อ ดาวตกเขาเรียกอะไรอุกกาบาตอุกกาบาต
우주에서 떨어진 돌.
อุกกาบาตนี่คือจรวดอวกาศที่เราส่งไปนอกโลกนะคะ ของที่ประเทศเกาหลีเขาเป็นจำลอง จำลองรูปร่างของจรวดแต่ละอันขึ้นมาโอ้อันนี้น่าจะอันที่อยู่ข้างนอกนะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างนอกอ๋อตัวนี้สองร้อยตัน ตัวนี้ที่ตั้งอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
สามจุดสามเมตรเหรอ
สี่สิบเจ็ดจุดห้าเมตร ความยาวเหรอว้าว สูงมาก แต่ว่าข้างนอกใหญ่กว่า ทุกคนมีห้องอะไรอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน
이 우주선 발사하는 데야.
โอ้
와.
ที่ปล่อยยานอวกาศ เดี๋ยวเราจะปล่อยยานอวกาศกันแล้วทุกคน Ready
발사대 시스템, 이렉터, 케이블, 어, 발사, 정상.
ไป on on
가요, 올라가요. 안 돼요? 이렉터, 발사 스캔, 발사 스캔.
เราจะจับมือกับนักอวกาศไปกันเถอะทุกคน นี่คือห้องอวกาศหรือเปล่า
우주 식량이다. 우주에서 먹는 거.
อืม
밥.
อาหารที่เอาไว้กิน
우주에서.
นะคะ บน
우주 식량.
อยู่นอกอวกาศอยู่นอกโลกนะคะ เวลานักบินอวกาศเขาออกไปนอกโลกนี่คืออาหารสำหรับนักบินอวกาศ
음, 우주에서 먹는 거.
โอ้มีชีสด้วยนะแฮมอาหารกระป๋องกินแค่นี้นะคะห้องอวกาศ
개인실?
ห้อง
개인실, 침실.
อ๋อ
<laughs>
ห้องพัก
우주에서는 이렇게 산대.
อื มห้องพักในอวกาศ
คนเรียนเก่งเขาชอบเล่นลูกหิน
샤워장이다, 샤워장. 우주 샤워장.
อืมห้องอาบน้ำในอวกาศมีห้องอาบน้ำด้วยทุกคน ว้าว คุณพี่นักอวกาศก็อาบน้ำอย่างนี้กันเลยโอ้ยมีกระจกเลยนะ อุ๊ยทนมาได้
우주 조심하라 그랬잖아.
ขอโทษ ขอโทษครับ โดนแล้วโดนแล้ว
여기 화장실이야?
ยูดีโชชิน
이거 화장실이대? 화장실.
ห้องส้วม
화장실이야, 화장실.
ห้องส้วม
화장실, 우주 화장실.
ห้องส้วมในอวกาศ เข้ายังไง
ก็นั่นไงขี้ใส่ท่อ ใส่ ที่ใส่ตรงนั้น
이, 이게 카메라야.
ตามันอยู่ไหนอะ
우주, 이게, 이게 카메라. 이게 우주, 우주. 이쪽으로 봐주세요. 이게 우주야, 우주.
ทำอะไรอ่ะ
ส่องในรูนี้จะเห็น
아니, 사람들 주려고 놔둔 거잖아.
นี่มันนี่คือจำลองเวลาอยู่นอกโลก
가려고. 사람들 다 주는
แล้วดาวเทียมเขาตั้งงี้เหรอ
못 팔아, 못 팔아. 왜냐면 안개가 알이 다 밖으로 나와요. 팔 수가 없어.
แต่ละรูไม่เหมือนกัน
แต่มันก็คือที่เดียวกันนะ
อืม
นอกโลกเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย
예를 들어
ทุกคนเชื่อเรื่อง
서울 동안 오늘 맞고 그 다음에 잠시
ยู เอฟ โอ ไหมคะ
오늘 맞고 또 이십구 일 날 건너가지고 육 개월 전에 사가지고
โอ้
우주에서 찍, 사진 찍은 거야, 우주에서.
อันนี้คือภาพที่ถ่ายจากดาวเทียม
나사.
ภาพที่ถ่ายจาก ดาวเทียม
어, 호주 시드니. 우주에서 그러니까 이렇게 잘 선명하게 찍혀.
อ๋อ รูปที่ถ่ายจากดาวเทียมนะคะ
우주에서.
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ดาวเทียมที่ส่งออกไปนอกโลก
와, 저건 별이다.
อืม
봐, 봐봐. 세계 발사대. 어.
อืม
전 세계 발사하는 곳이 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯,
อืม อื ม
일곱, 여덟, 아홉, 열, 열하나, 열둘, 셋, 넷, 열여섯 개 중에서 한국이 위에 있어.
ที่นี่เขา บอกตำแหน่งนะคะอ๋อ
한국이 있어.
อ๋อ
어.
เป็นตำแหน่งฐานยิงจรวด
미국에 세 군데.
ยิงจรวดที่ออกไปสำรวจนอกอวกาศหรือว่าฐานจรวดที่เป็นส่งดาวเทียมออกไปนอกโลกนะคะ
그 다음에 브라질에도 있네. 중국, 중국 세 개 있네.
อ๋อ
중국 네 개 있네.
ที่จีนก็มีนะคะ
이스라엘 한 개,
มีอิสราเอล
러시아 하나, 둘, 세 개,
รัสเซีย แล้วก็มีที่เกาหลี
일본 두 개,
ที่ญี่ปุ่นมีสอง
한국 하나.
ที่เกาหลีมีหนึ่งก็คือที่นี่นะคะ
여기서 태국이 어딜까요?
แต่ที่
태국 여기에요.
อ๋อที่ไทยอยู่นี่
여기, 여기 타이가 여기에요.
นี่แผนที่ประเทศไทยของเรา ยังไม่มีฐานยิงจรวดนะคะ ที่นี่เป็นหนึ่งเป็นที่เดียวนะคะ ในประเทศเกาหลีใต้นะคะ ที่เขาสร้างฐานยิงจรวดขึ้นมาไปพร้อมพร้อมบินออกไปนอกโลกหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
หน้าตามา นี่คือคนพร้อมเหรอ เราจะพาไปดูจรวดกันตรงนู้นเลยทุกคน ตามมาเลย
ไม่เหมือนเลยพี่มิวไม่ได้โดนเลยเราไปใกล้ๆกันดีไหม
ตามเลยตามเลย
ไม่ต้องชวนคุยดีระหว่างทางนะคุยกับกล้องอ่ะเรามาตรงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย มาแล้ว ต้องถ่ายมุมนี้ยาวมา อุ้ย
ระวัง
ต้องถ่ายรูปนะ ใหญ่มาก โอ้ สูง เกาหลี อันนี้เขาห้ามเข้านะคะ ทุกคนมันสูงมาก อันนี้น่ะ ที่เขาปล่อยไปนอกอวกาศคือตัวนี้เลย อันใหญ่ที่สุด ว้าว นี่ เราก็ลงมาไป
여긴 모래가 아니야.
ที่นี่ไม่มีหาดทราย